เออ ตรงนี้มีกลิ่น ไม่รู้กลิ่นจากไหน อันนี้ป่ะ
มีต้นลำโพงอ๋อนี่ไง
เอาสีม่วงนั่นอีกอะ
ชื่ออะไรนะเดี๋ยวกันชื่อพระชื่อเพราะ แมกโนเลีย
ดอกใหญ่อย่างนี้
เออแม่ไปยืนยืนข้างให้เห็นดอกเลยเนี่ยดอกมันใหญ่มาก
ดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะ
เออ
หรือเมื่อกี้
เห็นที่เกาหลีเยอะ นี่ไงแมกโนเลีย
หรือเมื่อกี้นี่
นี่ไง
อันนี้ได้
เออ ระวังหัก
แม็ก
หนึ่งสอง เดี๋ยวนะหาไม่เจอ โอเค
อ๋อตรงนั้นก็แม่เออยืน ได้สองดอกนี่แม่ยืนใต้ดอกนี่เออ
ไม่ไปนั่นกิ่งเขาอ่อนนะระวัง โอเคหนึ่ง สอง โอเค
อ่ะสาย เตะ สายติดขา
ไม่ไม่โดนไม่โดน
แม็กอ๋อนี่ไงแมกโนเลียเขียนไว้แหละแมกโนเลีย
เออแต่หอมจากนี่ไง โถ
อ๋อพูดพูดพูดสามสี
หอมทุกที่เลยเออ
โอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ย
เออมันชอบอากาศเย็น
อื
ไปปลูกบ้านเราแต่ก็ว่า
ม ไม่ถึงอ่ะ
กินปีมากแล้วกินปีกินปี
มีได้ ไหนอ่ะ
เนี่ยเสียงจิ๊กจิ๊กจิ๊กเนี่ยกินปี
อืม พ่อนึกว่ากินปรียาให้กินอะไร
กินฟรี บ้านเรามีแต่มันกระถางเล็ก
อืมหอมจริงๆพูดน้ำบุตร
ๆเออมันมีช่อนะสวย เหมือนเม็ดเม็ดพริกไทย
แปลงขวดเหรอฮะ อยู่บนนั้นแหละกินปลีอ่ะ
เดี๋ยว ไปไหน จะว่าว จะว่าว
เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้สวยครับ
ห้ามเข้าแปลงดอกไม้
กุหลาบ
กุหลาบพวงฮะ เฮ้ย
กุหลาบหนูป่ะ
อ๋อหญ้า นี่ดอกอ๋อดอกอ่อนนั่นเหรอ นี่
อืมออกมาเป็นพวงเลย
เออใช่ ดอกอ่อนมันยังกับดอกหญ้าเนี่ย เออเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูชัด
นี่น้องแกนดีโอรัสอย่างนี้ใช่ไหม
ๆไม่ใช่ฮะไม่ใช่คล้ายแต่ไม่ใช่เดี๋ยวแต่แต่แต่ไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะปลูกเป็นแปลงฮะ
แม่หันหลังให้ลูก
อ่ะค่อยๆเดินมา
เค
ก็
เดี๋ยวมาฝั่งนี้ เนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายเห็นเอง
โอ้ยยากเลยตัวสวย
กลาดิโอลัสที่ไหว้ไหว้พระอินทนนท์ไงฮะ
อืมมันยืนตรงกลางพอดี
อ่ะโอเคอ่ะยืน
มันอยู่สองข้างเลย
โอเคพ่อ
เราต้องอยู่กลาง สีเสื้อด้วย
หนึ่ง สอง ใช่
สีเสื้อพ่อกับอันนี้ต้องมาตัดกันสีชมพูไปตัดกันฝั่งนู้น
หนึ่ง สอง โอเค แต่กลิ่นไม่ค่อยหอมเนาะกลิ่นมันเขียวๆ
ก็โอเค
มีกลิ่นอ๋อกลิ่นไอ้พุทธสามสีอ่ะ ไอ้แมกโนเลียอันนู้นใช่ไหมรอบนอกใช่ไหมต้นมันใหญ่ ใช่ป่ะใช่ไหม
อันนี้มันจะเหมือนดอกแดงที่เห็นข้างล่างครับ
อันใหญ่ต้นใหญ่นะที่ไม่มีที่ไม่มีดอกอ่ะ
แมกโนไม่ใช่แมกโน อ๋อ แมกโนเลียใบมันจะแข็งๆอ่ะใบมันจะใหญ่ๆอะฮะ
นั่น อ๋อ อันนี้ก็แข็งนะ
ไม่น่าใช่นะ ไม่งั้นจะออกพร้อมกัน
โอ้ยกอมันก็ขึ้นหนอ
เอ๊ะธรรมดา Forget me not จะอยู่ตรงแปลงพวกเนี้ยฮะ หรือมันปลูกไม่ได้ตอนหน้านี้ก็ไม่รู้
สีเหลือง
เออ เสื้อสีเสื้อพ่อสีเดียวกับ
ใช่ พ่อยืนตรงนั้นน่ะ <laughs> สีสี
สี โอเคมา
<laughs> ตัดกับม่วงตัด
อ่ะยืนหันหน้าก็แม่เจ๊ก็ไม่หันหน้ามาหันหน้ามา
ตัดกับม่วงตัดกับเหลือง ตรงนี้ไม่มีวิวข้าง
แม่แม่ยืนกับเจ๊
ข้างหลังไม่มีวิว
หนึ่ง
เอาสีเหลืองเป็นโฟกัส
สอง โอเค
ดอกไม้น้อยไปหน่อย เราคงมันมันไม่ใช่ฤดูเขาแต่ว่า
จะไปนะ นี่งานนี่
มันเข้าร้อนแล้วไง ฮะ ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่หรอก
แมกโนเลียสีม่วงขาว แข็งแข็งกลีบแข็งแข็ง อันนี้ที่ถ่ายชื่อให้ดูเมื่อกี้นี่ไงตรงห้องนี้เนี่ย
ปีกใหญ่
ได้ต้องทำเป็นวิดีโอด้วย
นี่มะลิใช่ไหม
เออ
มะลิก่อน
โหแล้วมันซ้อนกันเนี่ยหอมมาก โอ้โหหอมสุด
นี่อะไรกับอะไร
มะลิมะลิเลื้อย
โอ้โห
ๆ หอมสุดๆ เนี่ยมาดอกตรงเนี้ยฮะดมตรงเนี้ยหอม
อื้อหือ
อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่นั้นพันปีกุหลาบพันปีสี
อ๋อแล้ว
แม่หัน
ขาว
ทำไมมันทำไมมัน
หน้ามาดิ แม่หันหน้ามาดิ
นี่ไงช่อมันอยู่ข้างในเห็นไหมฮะ
แล้วทำไมมันขึ้นมาอยู่ทะลุกอมาได้
เขาจัดไงแล้ว
มันซ้อนไงมันซ้อน
อ๋อเหรอ ซ้อนเลย อืม
หอม หอมมาก
หอมมากใช่
ดอกนี้ล้ม
อะไรนะ
ดอกฝิ่นสีแดงนี่ไง
ไหน
นี่ไงสีแดงเนี่ยที่คอพับใช่ฮะ
ฝิ่นเหรอ แล้วต้นมันอ่ะ
ก็นั่นแหละแต่มันยังไม่โตอืมที่โตอยู่ตรงมุมนั้นไงหลุดมาช่อหนึ่ง
ไอ้นี่หน้าผีเสื้อใช่ไหมพวกเนี้ย
ครับ
หน้าผี เออ เดี๋ยวโค้ชโค้ชใกล้ๆหน่อย
ที่ไหน
เนี่ยหน้าผีเสื้อเนี่ยผีเสื้อเหลือง
อ๋อ ไหน
เนี่ยเนี่ยผีเสื้อเหลืองกับผีเสื้อม่วง
อ๋ออืม
เออเนี่ยไอ้เหลืองนู่นกับไอ้ม่วงนี่เนี่ย หน้าผีเสื้อ <laughs> หน้ามันยิ้ม ผีเสื้อเหลืองกับผีเสื้อ
ดอกต้นนี้สวยมากครับ มีกลิ่นหอมฟุ้งกระจาย
มะลิเอื้อย ดอกมะลิเอื้อยอ๋อนี่ประทัด เอ้ยประประทัดจีน หือ
ยังยังยัง
เกือบหมดแล้ว
เอาให้หมดไปก่อนเดี๋ยวไม่ดู
อะไรฮะ อืม
น้ำในกระติก